Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาเบตยาวท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมโอเคโอเคนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Minecraft Project uke Reborn นั่นเองนะครับ เป็น part ที่สองแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับ ที่ทำ skin ส่งมาให้นะครับ เป็น skin สไตล์คาวบอยนั่นเองนะ ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะ <laughs> ก็น่าจะคาวบอยนะ ไม่ก็ลูกทุ่ง <laughs> โอเค วันนี้เรามาทำอะไรกันดีนะครับอ๋อนะครับ ใครที่อยากจะได้มาออกต้นคลิปแบบน้องคนนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะ ส่ง skin มานะครับ เดี๋ยวก็ได้เองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปลงเหมืองกันนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมไปนั้นก็ อืมเอาจริงๆคิดว่าไม่น่าจะต้องเตรียมอะไรไปมากนะ อ่า โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ แต่ไปดูเนื้อ เนื้อหมดหรือยัง เนื้อมีอยู่สิบชิ้น ไม่รู้จะพอไหมนะครับ เราไปล่าเพิ่มก่อนดีกว่านะครับ ไปเอาเนื้อเพิ่ม โอเค วันนี้เราจะต้องขุดเหล็กขึ้นมาใช้ให้ได้นะครับ เหล็ก เอาเบื้องต้นเป็นเหล็กก่อนแล้วกันเนาะ แต่ถ้าเจอเพชรได้ก็ก็จะดีมากเลยนะครับ เออ หวดไปทีดิ หวดไปดี นะครับ เนื้อเราไม่ต้องเผาก็ได้ครับ เราก็เอาไปทั้งอย่างนี้ก่อนนะครับ สดๆ โอเค เฮ้ย ผมได้ยินเสียง skeleton โอเค เดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกันเลยครับ เรามีเป้าหมายในการขุดเหมืองแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่เราขุดเอาไว้นะครับ โอเค เรามาลุยตรงนี้ดีกว่านะครับ ไม่ไกลบ้านจนเกินไปนะครับ ก็น่าจะไม่ยากไม่ยาก วิธีการหลงนี่คือเราเอาดินมาด้วยนะครับ เราก็จะปักดินเอาไว้นะครับ โอเค มาเริ่มขุดกันจากตรงนี้แหละ ตอนนี้เราอยู่ Y เอ่อหกสิบสองนะ เราก็จะลงไปอีกนะครับ ลงไปอีกเยอะเลยแหละ ลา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  โอ้ยได้หินมาเยอะเลยนะครับ จริงๆเราก็ต้องใช้หินด้วยนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีเหล็กเยอะแล้วหินก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าเราเล่นใน Survival นี่เราไม่ลงมอดนะครับ มีเหล็กเท่าไหร่เราควรจะขุดให้หมดเลยนะครับ ไม่เหมือนตอนที่เล่นมอดนะ ตอนที่เล่นมอดนี่เราจะขุดก็ได้ไม่อยากจะขุดก็ได้นะครับ มีน้อยเราก็ไม่ต้องขุด เอ้ยมีเยอะเราก็ไม่ต้องขุดนะครับ นี่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราต้องเอาไปให้หมดนะครับ เหล็ก ซึ่งมันสำคัญมากนะครับ อ่า ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอขุดตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค ทำเป็นห้องใหญ่ๆจะได้รู้นะครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราทำกล่องคราฟแป๊บหนึ่งตัวคราฟ มันมันบักวะเนี่ยดูดิ โอเคไม่เป็นไร ปึ๊บวางนะครับแล้วก็ทำ โต๊ะโต๊ะเอ่อเตาเผานะ ก็วางโอเค โอเคต่อมาเราก็มาเผาเหล็กทิ้งไว้นะครับ สิบก้อนนะฮะสิบก้อนนี้สร้างชุดได้หนึ่งชุดนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำที่ขุดเพิ่มดีกว่านะครับมันน่าจะไม่พอเนาะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นเราไม่จำเป็นต้องเอ่อ ปักดินไอ้วางดินเอาไว้นะครับเพราะว่ามันน่าจะไม่หลงแหละนะแต่ถ้าเป็นที่กว้างๆนี้เราก็ควรจะทำไว้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ วาย สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับก็ค่อนข้างใกล้ความเป็นจริงนะครับที่เราจะไปถึง เราจะขุดประมาณสัก วาย สิบสอง นะ อืมเริ่มมองไม่เห็นเราก็ต้องปักนะฮะ ไม่งั้นอู้เจอเหล็กอีกแล้วแหลมครับนี่ขุดเลยขุดขุด ไม่ต้องลังเลครับขุดครับ เฮ้ย เราเหมือนมาเจอทางไปต่อนะครับโอ้โหแหลมแหลมเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราขึ้นไปครับเอ้ยเอาเหล็กไปเผาก่อนนะครับ ถ้าเราได้เหล็กมาเพิ่มด้วยก็จะดีมากเอ้ยอ๋อเราเราได้เหล็กเพียงพอแก่การเอ่อ ทำที่ขุดเหล็กแล้วนะครับจริงๆต้องใช้นะครับ เราทำที่ขุดเหล็กก่อนเลย เดี๋ยวเราจะวางดินไว้ก่อนนะครับว่า บอกว่าอันเนี้ยทางกลับนะครับ นะครับไม่งั้นเราหลงตายเลยโอเคเรามาทางนี้ก่อน นะครับทางนี้สามารถขุดเหล็กไปได้ เราจะหลงอยู่ในถ้ำนี้ไหมเนี่ย โอเคมาเราเริ่มทำเราว่าเราทำกันตรงนี้ดีกว่านะครับอ่า เอาของใช้จำเป็นของเราออกมา นี่ครับ ปึ๊บโอเค อ่าเตาเผาสิบสามอันเผาให้เต็มที่ นะครับเฮ้ยนั่นไงกลัวเลย creeper มาชิบหาย ไอชิบหาย เกือบตาย นี่ครับโอ้โหมาตอนไหนไม่ให้ซุ้มให้เสียงทำไมเราไม่เห็นมาก่อน มันเดินมาทางไหนวะ โอเคช่างมันนะครับไม่เป็นไร เออเอาไงดี ทำกล่องก่อนแล้วกัน โอเคทำกล่องเก็บของนะครับ เสียงหนูนั่นไงตกลาวาตายสมหน้าไอ้บ้าเอ้ย ครับเอาเหล็กโอ้เหล็กเหล็กเราสามารถคราฟชุดได้แล้วนะครับ อ่ะ เบื้องต้นเราก็คราฟไปเลยนะครับแล้วก็ คราฟหมวกด้วยอ่ะโอเค เออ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 อุ้ยได้ใยมาได้ใยมาแหละ พีบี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  พีบีตายพีบีตายยังคาบินอยู่นั่นแหละตายไป โอเค เราจะมาทางนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอปัก อ่ะ ปักเอาไว้นะครับ จะได้ รู้นะครับว่าเรามาทางนี้นะครับ โอเค แล้วเราจะไปทางไหนต่อดี ขออนุญาตไปทางขวาก่อนแล้วกัน ฝูทางมันเยอะมากนะครับ ไปไม่ถูกเลย แค่นี้ก็หลงแล้วครับ งงแป๊บหนึ่ง อ่า เรามาทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราขุดอันนี้ออกก่อนนะครับ มันบังนะครับ โอเค เราก็จะมาทางขวานี้นะฮะ โอเค เราก็ โอ้โห ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะฮะ เดินมาก่อน โอเค ไม่มีจริงๆด้วยนะครับ ทำไมออกมาตรงนี้ได้ นี่มีลาวา น่าจะไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ เออ ตรงนี้ก็ลาวา อ้าว โอเค นะฮะ ถือว่าตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องมานะฮะ เราเลือกไปทางอื่นดีกว่า นะครับ ได้เสียงพี่บี้อีกแล้ว เราขุดเลสโตนไป เผื่อดีกว่านะฮะ เพราะว่าน่าจะได้ใช้ทำอะไรแน่ๆ เลสโตน เฮ้ย นั่นเนี่ยเสียงบี้ อยู่ มึงอยู่แถวนี้ใช่ไหม อยู่แถวนี้ใช่ไหม มาใกล้มาก บอกเลย เสียง เสียงนี้แบบ very very ใกล้เคียง very high ไม่ใช่ very near มากๆ โอเค เราขุดแค่นี้พอครับ ถือดาบไว้นะครับ ถือดาบไว้ในมือนะครับ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีน้ำอยู่มันเดินลำบากลำบาก โอเค ท่านี้เราไม่ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ เราเลือกตัดสินใจเดินมาทางนี้นะครับ ทางที่มีน้ำตรงมาเลย อันนี้ก็เป็นลาวาอีกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเพชรไหม แต่ตำแหน่งที่นี่ก็สามารถเจอเพชรได้แล้วนะครับ เสียวตกเหลือเกินนะครับ บอกเลย นั่นพี่บี้ตรงนั้น นะครับ อยู่ที่ว่ามันจะกล้ามาหาเราหรือเปล่า นะครับ เราปักทอสักหน่อยมองไม่เห็นนะครับ อ่า เราตรงมาทางนี้ดีกว่านะฮะ ทางนี้น่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่า ลองเดินมาก่อน อือขุด โอเค ฟึบ โอเค มันสามารถไปได้อีกนะครับ ตรงนี้ ถือว่าไม่มีแล้ววะ อ่ะ ขุดเห็ดไปนะครับ เอาชีวิตรอดนะครับ ขุดเห็ด ตรงนี้อ่ะ อ๋อ โอเค แสดงว่าเรามาแล้ว เราก็ เราก็ทุบไปนะครับ โอเค จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาแล้ว ก่อนอื่นเรามาขุดเหล็กก่อนนะฮะ เอ้ย เออ เจอ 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 พี่บี พี่บี พี่บีแสบอ่ะ โห เยอะ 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 ปากก่อนเลย ปากก่อนจะได้ไม่สปอนนะครับ ปาก อือ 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 มาอีกแล้ว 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 มากันเยอะเหลือเกิน อะไร โอ้ย ไป ไป กูไปก็ได้ เฮ้ย เดินเร็วจังวะ เดินเร็วจังวะ จะตายแล้ว จะตายแล้ว กูเดี๋ยวจะตายแล้ว กินแป๊บ หืม เฮ้ย นั่นเพชร อ๋อ เจอเพชร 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 กูเจอเพชร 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 นั่น มันมาทางนี้ มันมาจากตรงนี้ มันมาจากตรงนี้สินะ เออ อุดไว้ ไป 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 เพชรตรงนี้ของฉัน เพชรตรงนี้ เพชรตรงนี้ มันก็คือทางที่เรามาเมื่อกี้นี่หว่า ทำไมเราไม่เห็นวะ โอเค เราเจอเพชรแล้วนะครับ สองเม็ด โอ้ มีอีก โอ้โห จัดวัดแรม โอ้โห โอ้ my god โอ้โห มาไม่ทันไรได้เพชรแล้วนะครับ จัดว่าดวงดี พวกมึงเนี่ยอะไรฮะ พวกมึงเนี่ย พวกมึงเนี่ยอะไรฮะ อ้าว ฟันเก็บเวล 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 โอเค เราขุดนะครับ เรา เรามาขุดกันดีกว่า โอเค เราออกมาได้แล้ว ทางนี้คือทางที่เรามาถูกไหม เรายังไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลยนะ อ๋อ เราเดินข้ามไปเราไม่ได้มองนะเพชรมันอยู่ตรงนี้นี่เอง อึ๊บ ปากครับ โอเค ตรงนี้ ไม่น่ามีอะไรนะ เท่าที่ดูก็ อ่ะ เจอเหล็กก็ขุดไปครับ สองกองก็ยังดีครับผม โอเค เราปักครับ อู้เจอทอง เจอทองเราก็ขุดครับ เอาไปนะครับ ไม่รู้ว่าทองทำอะไรได้นะครับ นอกจากแอปเปิลทอง อันนี้ส่วนตัวไม่รู้นะครับ แต่ว่าเอาไปก่อน <laughs> โอเค เรามาเหล็ก เอเมรอนนี่ถ้าไม่ได้ลงมอดนี่ก็น่าจะไม่มีประโยชน์อะไรไหม ใช่ไหม โอเค อ่ะ เจอทองอีกแล้วครับ อุ้ยตาย อุ้ยตาย <laughs> อุ้ยตาย เจ็บไหม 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 เจ็บ เจ็บไหม โคตรโหดร้าย อ่ะ โอเค วางทอช วันนี้น่าจะปลอดภัยนะครับ อ่า มีลาพีสนะครับ เราขุดไว้นะฮะ จะได้เป็น enchant นะครับ เลเวลสิบสี่แล้วน่าจะ enchant ได้แล้วแหละ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย นอกจากลาวา มีอะไรไหม ไม่น่าจะมี ขอลงไปดูสักหน่อย ขอลงไปดูสักหน่อย โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะครับ มา เรามาเจอเหล็กเราก็ขุดไปก่อน อุ้ย ใช้ผิดอัน โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราก็กลับไปข้างบน อึ๊บ อึ๊บ โอเค ทางบนนี้มีอะไรไหมเนี่ย ทางนี้คือทางที่เชื่อมกัน โห มันเชื่อมกันไปหมดเลยครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีทองครับ ขุดแป๊บ โอเค ยังไม่หมด อืม ตรงนี้น้ำเหรอ น้ำไหล น้ำไหลก็อุดครับ อุด อุด ฟึบ ปักทอสักหน่อยครับ มองไม่เห็น อ๋อ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมที่เรามา เดี๋ยวเราจะไปทางอื่นกันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอาของที่เราได้ไปเก็บก่อนนะครับ เพชรแปดเม็ดเนี่ย เด่มไปเลย เอาถอด เอ้ย เอาถ่านไปด้วยนะครับ ติดไว้สักหน่อยอ่ะ สองก้อนพอ อันนี้เลสโตนเราจะขุดดีไหม โอเค ขุดไปเผื่อนะครับ เฮ้ย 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 มั่วแล้วกู หยิบมั่วแล้วกู หยิบมั่วแล้วกู เอาขวานดีกว่า ขวานสู้ อือ ขวานแรงอยู่นะฮะ อุ้ย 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 ซอมบี้อะไรเนี่ย ซอมบี้วิลเลเจอร์ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับไอ้พวกนี้ มารอบหลัง ทางนี้ยังไม่ได้ไปนะฮะ เดี๋ยวไปแล้ว เดินมาดูก่อนนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ เท่าที่ดู อ่ะ ไหนๆก็มาละ อ่ะ ขุดสักหน่อยนะครับ เหล็กเพียบเลยนะฮะ เอาครับ เอา งกครับ ตรงนี้อะไรอ่ะ หินแปลกๆนะครับ มันต้องมีอะไรแน่ๆ ผม ผมต้องลองขึ้นไปดูนะฮะ เดี๋ยว เราจะขึ้นไปอย่างนี้ไม่ได้ โอ้โห spawn skele ใช่ไหม เป็นยิงกันเองครับ ให้มันยิงกันเองครับ เราแจมด้วย เราแจมด้วยหน่อยหนึ่งอ่ะ เราช่วยแจมเอา นั่นไง spawn จริงด้วยครับ อุ๊ย หลบ อุ๊ย หลบ อุ๊ย โอ๊ย เอายิงยิงกันเอาเอาเอา อึ๊บ อือ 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 เออ อ้อ อ้อ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ เจ็บ จะตาย จะตาย เนื้อจะหมดครับ เนื้อจะหมด หลบก่อน หลบก่อน ล่อ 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 เฮ้ย อือ หลบ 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 โอ๊ย อุ๊ย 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 อือ อือ หลบนั่นแหละ เรียบร้อย เดี๋ยว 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 ขอขุดก่อน อ่ะ ขุดให้มันลงมาครับ ขุดให้มันลงมา เฮ้ย เอ้ย เอ้ย หลบ โอ้ย โอ้ย จะตาย จะตาย โอเค โอเค พอได้แล้ว อุ้ย เออ เฮ้ย เออ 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 โอเค พักก่อน พักก่อน จะตายแล้วครับ เติมเลือดแป๊บ กินอะไรดีเนี่ย ชิบหาย กินเนื้อซอมบี้แล้วกัน อืม โอ้ย นี่มันเนื้อไม่เน่านี่นา Rotten Flesh ก็คือมันยังกินได้อยู่ฮะ แต่น่าจะลดเร็วอาหาร อ้าว เน่าแล้วคราวนี้ เฮ้ย นั่นไง ไอ้เศษ creeper โอ้ย คิดอะไรมากมายวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ เออเออโอ้ยโอ้ยโหเยอะเออตายชิบหาย แล้วเอ่ย โอเคครับกลับมาจุดเดิมได้นะ โอ้ย เหนื่อยนะครับเราจะเอาทอร์ชขึ้นไปปักตรงนี้ให้ได้นะครับเฮ้ยอย่าเออเรียบร้อยลง <laughs> หนี เฮ้ยหลบหลบซิกแซก ซิกแซก ซิกแซกฟันฟันฟันต้องไม่ตายกูต้องไม่ตาย โอเคโอเค รีเลือดรีเลือด ใกล้แล้วใกล้แล้วฝันใกล้จะเป็นจริงน่าจะเหลือไม่กี่ตัว นั่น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  อุ้ยมันยิงมันยิงเข้ามาได้ไงวะ เออ เออ เออเออ เออเรียบร้อยเรียบร้อย โอเค โอ้ยปักได้หนึ่งอันนะฮูได้ กระดูก เอามาทำเมลอะไรนี่อ่ะเอาพวกนี้ไป เอาข้าวไปด้วยโอเค นะครับเราพิชิต อ่า skeleton ได้แล้วนะครับจุด spawn จัดว่าใช้ได้นี่มีซอมบี้ ฆ่าทิ้งรออะไรรออะไรสี่ทีตายเอา มีตัวหนึ่งเหรอมีตัวหนึ่งเก่าเหรอเก่าเก่าเหรอเออ เออ creeper creeper ไม่ต้อง creeper ผมยอมผมยอมเออ เช็ดแม่ โอเค ขอขุด อ่า redstone สักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราหาทางกลับของเราแป๊บหนึ่งนะฮะ ทางนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะไม่ไม่ใช่แล้วแหละ เดี๋ยวหาทางกลับแป๊บหนึ่งนะฮะ ทางไหนว่า ตอนวิ่งมาอ๋อทางนู้นทางนู้นทางนู้นเจอแล้วครับ เอาของไปเก็บอย่างด่วนนะครับเดี๋ยวหายอีก แล้วก็เราก็เผาของกินด้วยนะครับ โอเคมันก็ไม่น่าจะมีทางไปไหนละโอ้โห แมงมุมขยุ่มหลังคา แมงมุมขยุ่มหลังคาตายตายตายเออตาย บังอาจนะครับ เล่นกับใครไม่เล่น ไม่ไม่น่าจะมีทางไปไหนแล้วนะครับเพราะว่าเรา น่าจะตะลอนมาหมดแล้วแหละเดี๋ยวเว้นเราจะขุดไปต่อนะครับซึ่งตรงนี้เราอยู่ วาย สิบเจ็ด นะจริงๆก็ลงไปได้อีกนะครับ เราจะลงไปดีไหม ถามว่าได้ของพึงพอใจยังก็โอเคแล้วนะ มีกินมีใช้อยู่นะครับตอนนี้ <laughs> แล้วจริงๆเราอยากได้เพชรอีกนะฮะแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวไว้เราขุดเพิ่มทีหลังแล้วกันนะ เราเจาะไว้ก่อนนะครับ ว่าตรงนี้คือตรงที่เราจะขุดต่อไปนะฮะ แต่ว่าเอาไว้มาใน part หน้าแล้วกันนะครับ part หลังๆนะ คงไม่ใช่ part หน้าหรอกนะ เพราะว่า part นี้เราก็ลงเหมืองมาไกลนะฮะ ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยว part หน้าเราจะทำฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนนะครับมีอะไรให้เราปลูกบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็ เอาอีพวกนี้ออกมาก่อนนะครับ ที่เหลือช่างมันนะครับ เรากลับครับ ได้เวลากลับครับ กลับก่อนครับ นะฮะ ขอขึ้นไปบนบกสูดอากาศหายใจสักหน่อยนะฮะ ลงมาสลึกเลย นะครับ อ๋อ ทางนี้ยังไม่ได้ไปหรือว่ามันไม่มีอะไร เท่าที่ดูก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่ามันอยู่ วาย สามสิบเนี่ย ก็ไม่น่ามีอะไรให้ค้นหาหรอกครับ เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆก็น่าจะตันฮะ อ่า ยังยังไม่ตันครับ ยังไปได้อีก โอ้โห ทางมันช่างลึกลับซับซ้อน ทางตรง โอเค <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับ มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ มากลับครับกลับ แต่เราอ่ะวิ่งให้ครบทุกทางเลยไหนๆก็ลงมาแล้วนะครับ ถ้ามันไม่มีอะไรเราก็จะไม่ไปนะฮะทีหลัง โอเค ทางนี้ ทางนี้มี iron อยู่นะครับ ตรงนี้ ขุดครับ ขุดครับ โอเค ยิงขุดวันนี้น่าจะสะดวกกว่าครับ อึ๊บ โอ้ยโอ้ยด้านไงกูว่าแล้ว มาตอนไหนวะเนี่ย กูไม่เห็นอย่างนี้ย อันนี้มีความสว่างนะฮะ อ๋อ ออกมาตรงนี้โอ้ย มึงมาจากไหน ลงไป ลง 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 ลงไป เออ ไม่ลงก็ตาย โอ้โห เล่นกูซะเกือบตายเลยชิบหาย ขอกิน อ่า เนื้อซอมบี้สักหน่อยครับ ไม่ไหวแล้ว นะ เนื้อแกะจะหมดนะฮะ โอเค เราออกมาข้างนอกแล้วครับ โอ้โห ได้กลับบ้านสักทีนะฮะ หลังจากไปลุย มานานแสนนานนะครับ ก็ได้อุปกรณ์มามากมายมหาศาลนะครับ น่าจะช่วยให้เรามีชีวิตรอดได้อีกยาวนานเลยนะครับ โอเคนะ เราเอาของมาเก็บกันดีกว่านะครับ วันนี้เราได้เพชรมาแปดก้อนนะครับ ลาพีสยี่สิบเอ็ดนะครับ redstone สี่สิบสองนะครับ แล้วก็ทองอีกเก้านะครับ ส่วน iron นี่ก็ประมาณหนึ่งกองนะครับ ก็ได้มามากมายเหลือเกินนะครับ นอกนั้นเราก็ได้กระดูกมาทำ bone meal ทำอะไรด้วยนะ มีธนู มีใยแมงมุมนะครับ อ่า ก็ได้มามากมายเหลือเกินนะครับ ก็ดีเลยแหละนะครับ โอเค เรามาเผาของทิ้งไว้ดีกว่านะครับ part หน้าจะได้สบายนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรมาก อึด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 โอเค ต่อมาเราก็เผาทอง โอเคนะครับ part หน้าเราก็น่าจะทำฟาร์มนะครับ แล้วก็น่าจะหาอาหารเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเอ่อชีวิตแค่นี้นะครับ น่าจะอยู่ไม่รอดนะครับเพราะอาหารจะหมดแล้วนะครับ เหลือเนื้ออยู่สี่ชิ้นนะครับ โอเคนะครับ เราพบกันใหม่ part หน้านะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมไปส่ง skin กันใน Facebook นะครับผม วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย ยู